วันนี้เรามาทำความเข้าใจว่าทำไมการทำประกันสุขภาพต้องพ่วงกับประกันชีวิตกันนะคะ เหตุผลนั้นง่ายมากค่ะ เพราะประกันสุขภาพรวมถึงประกันโรคร้ายแรง เป็นสัญญาเพิ่มเติม ตามเงื่อนไขของบริษัทประกันชีวิต ต้องพ่วงกับประกันชีวิตที่เป็นสัญญาหลัก ถึงจะซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามี สอง แบบของประกันชีวิตที่แนะนำค่ะ แบบที่ หนึ่ง คือประกันชีวิตตลอดชีพ Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ แบบที่ สอง คือประกันชีวิตควบการลงทุน ยู แอล Plus และ Unit Link ทั้งสองแบบนี้เป็นแบบที่มีอายุสัญญายาวถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ทำให้ลูกค้าต่ออายุสัญญาสุขภาพหรือโรคร้ายได้ยาวๆ ไม่ต้องกลัวว่าแก่ตัวไปจะต่ออายุประกันไม่ได้ค่ะ แบบแรก Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ จะจ่ายเบี้ยประกันชีวิตถูกและคงที่ตลอดสัญญา โดยจะส่งเบี้ย ยี่สิบ ปี ให้ความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่เบี้ยสุขภาพจะปรับเพิ่มตามอายุทุกปี ยิ่งอายุเยอะขึ้น เบี้ยยิ่งแพงมากๆค่ะ ส่วนประกันชีวิตควบการลงทุนทั้ง ยู แอล Plus และ Unit Link จะช่วยให้คุณจ่ายเบี้ยสุขภาพคงที่ตลอดสัญญา แม้คุณอายุ หกสิบ ก็จ่ายเท่าเดิม เบี้ยจะไม่ได้แยกส่วนของประกันชีวิตและสุขภาพ จ่ายเป็นก้อนเดียวกันเลย เสริมนิดนึงค่ะ แบบ ยู แอล Plus จะการันตีผลตอบแทนการลงทุนขั้นต่ำให้ด้วยค่ะ สรุปง่ายๆ แบบตลอดชีพ เบี้ยเริ่มต้นถูก แต่สุขภาพปรับขึ้น แบบควบการลงทุน เบี้ยรวมสูงกว่า แต่สุขภาพไม่ปรับเลยค่ะ ที่สำคัญ เบี้ยรวมตลอดสัญญาของแบบควบการลงทุน จะจ่ายถูกกว่าประกันชีวิตตลอดชีพด้วยค่ะ เพราะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมาช่วยจ่ายเบี้ยประกัน สุดท้าย คุณควรเลือกประกันชีวิตให้เหมาะกับคุณ เพื่อให้ประกันสุขภาพของคุณคุ้มครองได้ยาวนานที่สุดกันนะคะ